เฮ้ย ไป มันดักผมอยู่ข้างล่าง เฮ้ยมึงอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เฮ้ยไป เฮ้ยมีทางออกอีกเปล่าวะ ติดติดติด เฮ้ย เฮ้ยมันตามมา โห เฮ้ยไป
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยไอ้ตั้มไอ้ตั้มไอ้ตั้ม ไอ้ตั้ม ไอ้ตั้ม ไอ้ตั้ม
ไอ้ตัวอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่าทุกคนนะวันนี้ผมก็ได้กลับมายังถ้ำอาถรรพ์กลางป่ากันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ ก็ตอนนี้ผมนะครับเดินทางมาถึงถ้ำแล้วนะถ้ำนี้ นะ เมื่อวานเนี่ยตั้มนะครับโดนลากลงมาตรงใต้ถ้ำนะแล้วก็โดนกัดตรงหลัง แผลนี่เมื่อเช้าผมดูนี่เวอะเลยนะทุกคนนะ ก็วันนี้ผมนะครับตั้งใจจะกลับมาแก้แค้นให้ตั้มนะทุกคนนะ ก็วันนี้เดินทางมาคนเดียวเลยไม่ได้ชวนใครมานะเนื่องจากว่าชวนแล้วไม่มีใครกล้ามานะทุกคนนะ วันนี้ก็เอามีดมาทุกคนนะเอาไว้ป้องกันตัวนะเมื่อวาน ชะล่าใจไปนิดหน่อยนึกว่าข้างในไม่มีอะไรนะก็เลยไม่ได้เอาอะไรเข้าไปเลยแต่วันนี้นะ พร้อมมากทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหน่อย เข้าไปด้านในกัน นี่ครับทุกคน ผมจะต้องเดินทางขึ้นบนเขานี้ก่อนนะแล้วก็จะต้องเข้าถ้ำนะ นี่ ตรงนี้ถามว่าไกลจากหมู่บ้านมากไหมก็ไม่ไกลมากนะทุกคนนะ ไม่ไกลมาก แต่ว่า ทางเนี่ยมันมีแต่ทางขึ้นเขานะ ก็เลย ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดหน่อยนะ นี่ทุกคนดูทางดิ มีแต่ทางขึ้นเขาทั้งนั้นเลยนะตรงนี้เห็นไหม แล้วกระเป๋าผมหนักมากวันนี้ นะอาวุธหลายอย่างด้วยไงวันนี้เอาเอามาพร้อมเลยแหละ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ถ้ำ นี่ทุกคน ภายในถ้ำก็จะประมาณนี้นะ ภายนอกดิ นะภายนอกก็จะประมาณนี้ ภายในเนี่ยอาจจะมืดนิดหน่อยนะต้องใช้ ทางด้านแสงนิดหน่อย ไอ้ถ้ำนี้ก็เข้าไปได้นะ แต่ผมไม่เข้าแล้วถ้ำนี้อึดอัดมากไอ้ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเข้าไปหลบแดดหลบฝนนี่ดีมากไอ้ตรงนี้ โอ้เหนื่อย วันนี้เหนื่อยมากทุกคน ฮะเหนื่อยมากจริงๆ เดี๋ยว ผมขอหาทางเข้าก่อนมันจะเข้าถูกหรือเปล่านะ เมื่อวานตามพามายังงงอยู่เลยอะ อ๋อ ก็เดี๋ยวผมจะวางกระเป๋าไว้ตรงนี้นะ จะวางกระเป๋าไว้ตรงนี้แหละเอาออกมาเพียงแค่มีดก็พอ เหนื่อยมาก พูดตามตรงเลยว่าเหนื่อยมาก นี่นะทุกคนนะต้องเข้าใจนะว่าทำไมผมถึงไม่เอากระเป๋าเข้าไปด้านในนะ คือ ถ้าผมเอาไปอะสมมติจนจมมุม หรือว่าสู้มันไม่ได้อย่างเงี้ย ผมมีโอกาสหนีออกมาทันแต่ถ้ากระเป๋าหนักอะอาจจะต้องทิ้งของแล้วก็ หนีออกมาไม่ทันด้วยนะ ดังนั้นผมจะเก็บไว้ตรงนี้แหละเอาไปเพียงแค่มีดใบเดียวพอ นี่มีดอาคม ตัวอะไร โอ้ ด้านในเนี่ยเย็นมาก นะครับด้านในเย็นมาก เดี๋ยวเปิดแสงแสงเอาตรงนี้ เพราะมันมืดนะเดี๋ยวมองไม่เห็น คิดว่ามันต้องอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าผมจะไปเงียบๆนะถ้าเข้าไปด้านในแล้วอะ ทางนี้ก็ขึ้นไปได้นะ แต่ว่าอาจจะขึ้นไปลำบากแน่ๆเลยแหละตรงเนี้ย นี่เห็นไหม ข้างใน น่าจะปีนยากเดี๋ยวเข้าไปดูฝั่งนี้ดู ถ้ำมันซับซ้อนนะทุกคนนะจะเรียกว่าถ้ำอาถรรพ์ก็ว่าได้เลยแหละนะถ้ำตรงนี้ มีทางเดียวนะทุกคนนะที่เข้าไปยังถ้ำเมื่อวานไวที่สุดเนี่ย ผมคิดว่ามีอยู่ทางเดียวแหละ ที่ผมจะต้องไปอ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ตรงนี้ ทางเดิม เดี๋ยวจะหาทางปีนไปเอา นะ ทุกคนครับนี่นะผมปีนขึ้นมาได้ละ เหงื่อเหงื่อท่วมเลยนะ เออ เนี่ยทางที่ผมปีนขึ้นมาเมื่อกี้ สูงอยู่นะเอาเรื่องเลยแหละ ข้างในข้างในนู้นถึงแล้ว ข้างในอีกหน่อยเดียวทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน อันนี้มาคนเดียวจริงๆนะทุกคนนะ ไม่ได้มากับใครเลย เนี่ยดูรอบๆได้เลยนะมาคนเดียวจริงๆ เมื่อวานตั้มโดนลากตรงนี้ นี่ตั้มโดนลากตรงนี้ มีเสียงอยู่ ฟังกัน ได้ยินกันไหม โอ้ซอกเยอะมากตรงนี้ ถ้าคนไม่เก่งเรื่องป่านี่อาจจะ หลงทางกันได้เลยนะหลงในถ้ำเนี่ย เผื่อว่าจะติดอยู่ในถ้ำนี่ก็ว่าได้นะ เพราะว่ามันซับซ้อนเอาเรื่องอยู่ มีเสียงอยู่ มันมันจะได้กลิ่นผม ร้องดังเลย มันจะโผล่มาทางไหนวะ เจอเงาอยู่แบบเว้ยลงมาแล้วลงมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมทุกคน มันลงมาแล้ว เห็นขาไหม มันแอบแล้วทุกคน เฮ้ยนู่นนู่นนู่น นู่นเหมือนผมจะเห็นเงาอยู่ เห็นไหมตรงนู้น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 ทุกคน มันเห็นผมเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ามัน โยนหินลงมาหาผมนะเมื่อกี้ มีอยู่สองตัวตอนนี้ที่ผมเจอ มีอยู่สองตัว เฮ้ยเฮ้ย มันกิ้งหินลงมา ไปฝั่งนั้นทุกคน ดูตัวนั้นหน้ายังหล่อเลย เฮ้ย มันเห็นผมหรือเปล่าวะ ตัวอะไรวะ เฮ้ยมันลงมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เต็มเต็ม เต็มเต็ม แทงมันเต็มเต็ม เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มันเข้ามาล็อกคอผมเลยนะ ฟันขามันเมื่อกี้ไม่ไม่รู้โดนหรือเปล่าโอ้โห มันเล่นโจรหินลงมาเลย เฮ้ยเฮ้ย ไป พวกมึงจำไว้ เฮ้ย มีกี่ตัววะเนี่ย ได้ยินเสียงด้านในนู่นอีกทุกคน ไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีอยู่กี่สิบตัวนะ ไอ้พวกตัวประหลาดพวกเนี้ย รู้สึกด้านในจะมีอีก นะไม่รู้ว่ามีกี่ตัวเฮ้ยข้างคาว ใช่ กูมีนะเฮ้ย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 มึงเอาให้ดีนะ ตัวมันประหลาดมากเลยพวกนี้ เห็นหัวมันไหมทุกคน มันโดนมาปะ เพ่นก่อนทุกคนวันนี้ได้แรกอะนะเมื่อกี้ผมจ้วงเข้าไปตรงที่ท้องอีกตัวหนึ่งเต็มๆเลยตอนนี้น่าจะหายเข้าไปในถ้ำละ แต่ไอตัวเนี้ยฟันโดนขามั้งไม่ก็ไม่โดนนะเมื่อกี้มันยังมีแรงโยนอยู่แต่ไอตัวเมื่อกี้ผมจ้วงโดนท้องมันเต็มๆเลย ด้านในนู่น ไม่รู้จะออกถูกหรือเปล่าทุกคนนะ ถ้ามันซับซ้อนมากเลย ไปเดี๋ยวผมขอออกจากที่นี่กันก่อน เอ้ย ไป เมื่อกี้ ผมกำลังหาทางออกไปจากถ้ำเลยนะ อยู่ๆโดนลากเข้ามาแล้วก็ ล็อกเข้าที่คอนะ อือหือ ออกทางนี้ไม่ได้แล้วทุกคน มันดัก มันดักผมอยู่เฮ้ย มันดักผมอยู่ มันดักมันดักผมอยู่ข้างล่าง เฮ้ยมึงอย่าเข้ามา มึงอย่าเข้ามา เฮ้ยไป เฮ้ยมีทางออกอีกเปล่าวะ ติดติดติด เฮ้ย เฮ้ยมันตามมา โห เฮ้ยไป ไป ตามมามันตามมา ไป มันตามผมมา ไป เฮ้ย เฮ้ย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  ไป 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 มึงอยากตายเหรอ โดนลากเข้ามาแบบไม่รู้ตัวแล้วเมื่อกี้ อือหือแผลเวอร์วามาเลยตอนนี้ ตามมา เมื่อกี้กำลังหาทางออกเลยนะ จู่ๆเนี่ยมันเข้ามากระโดดลากผมเข้าไปข้างในอ่ะ บอกเลยนะวะ คนดู มีธรรมชาติมาก อะไรไม่รู้ ยังได้ยินเสียงคุยอยู่ในถ้ำอยู่เลย โอเคทุกคน เจอกระเป๋าแล้ว นี่หน้าทางเข้าผมอยู่นี่ นี่กระเป๋า พวกมันอยู่ด้านในนู่นนะ โอ้ ถ้ำลึกมาก ไม่แน่มันเข้ามาเด็ดขาดนะทุกคนนะอันตรายมาก ขอไปทุกคน มันเอาอะไรยัดเข้าปากผมไม่รู้นะ แทบจะอาเจียนออกมาเลย หรือว่ามันจะเอายาฆ่าหญ้าใส่ ใส่เข้าปากผมนะเพราะว่าข้างในยาฆ่าหญ้าเต็มเต็มถ้ำเลยนะ ไม่ไหว เหนื่อยมาก เมื่อกี้ถ้าดิ้นไม่หลุดนี่ เป็นศพอยู่ในถ้ำแน่แล้วคนนะ